คลิปนี้นะครับพามาดูเจ้าตัว Quick Change ทำงานยังไงนะครับผม ในตลาดไม่น่ามีใครมี มีทางเราเนี่ยแล้ว KITARU Wheel Loader เจ้าของเดียวกับ Multi-X นะครับ เอามาให้ลูกค้าเลย แถมให้ลูกค้าไปเลยนะครับผม แอร์ก็แถม ยางกึ่งตันก็แถม Quick Change ก็แถม แต่พวกนี้ไม่แถมนะ ไม่ไหวแล้ว ไม่มีจะกินแล้วครับเดี๋ยวจะลองให้ทีมงานเราใช้ดูใช้ให้ดูเลยนะครับผมเวลาเปลี่ยนใช้ยังไงอ้าวเริ่มได้เลยไหมฮะเอาเลยครับ รุ่นข้างหลังนะครับผมคือรุ่น เก้าสองหก ZL เก้าสองหก นะ rate load นะครับผม Capacity นั่นแหละอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ตันนะครับผม บุ้งกีตัวนี้มากที่สุดในประเทศไทย หนึ่งจุดสอง คิว นะครับผม หนึ่งจุดสอง คิว หนาๆอย่างนี้เลย เครื่องยนต์แรงม้าเอาไปเลย เจ็ดสิบแปด แรงม้าหรือ ห้าสิบแปด กิโลวัตต์ ดูที่ nameplate เครื่องยนต์ได้เลยลูกค้ามาดูได้เลยแถมตัวเทอร์โบให้ไปด้วยทำไมมีแต่แถมแถมแถมอย่างเดียวเลยครับเนี่ยอ่าตัวน้ำหนักตัวรถนะครับผมน้ำหนัก สี่ ตันเลยนะครับผม สี่จุดหนึ่ง กิโลเลย ดูที่ nameplate รถได้ด้วยเลย หรือถ้าไม่เชื่อผมท่านเอาไปชั่งได้เลยนะครับผมอ่าเอาตัวไหนก่อน ตัวนี้ Quick Change ตรงนี้มีประโยชน์อะไรก็คือเนี่ยครับ วางงี้คนขับไม่ได้ลงเลย ถอดบุ้งกีออกไปแล้ว คราวนี้จะใช้ตัวล็อกฟ็อกเรียบร้อยเกี่ยวเรียบร้อย คราวนี้เรียบร้อยครับ แล้วก็จะมีกระบอกไฮดรอลิกข้างล่าง คอยล็อกมัน คราวนี้ก็ใช้งานได้แล้วอ่ะถอยไปแล้วลองยกขึ้นยกลง นี่ฮะ ถ้าลูกค้าต้องการเจ้าตัวหนีบอย่างนี้ บอกพวกเราได้นะครับผม เราขายเสริมแน่นอน เพราะว่าแถมไปหมดแล้ว แต่ง่ายๆเลยราคาไม่แพง เดี๋ยวเราดูให้เป็นพิเศษนะครับ ถ้าซื้อพร้อมกันนะ ตัวรถ dimension นะครับผมความยาวนะ ห้าจุดหกห้า เมตรเลยนะผม แล้วก็ตัวความสูงนะครับผม หนึ่งจุดเก้าห้า เมตร และความกว้างก็คือ สองจุดเจ็ดเก้าศูนย์ เมตรนะครับ ลูกค้าลองสังเกตยางเรานะ ยางเราไม่เหมือนที่อื่นเลยนะฮะ ตัวเนี้ยผมสั่งเอง สั่งพิเศษเอง แล้วไม่ใช่ว่าสั่งแล้วได้ราคาเท่ากัน ต้นทุนเพิ่ม แต่ผมจะขายราคาเดิมให้กับคุณลูกค้านะครับ ลองดูได้นะครับ ง่ายๆคือเราขายของดีไปให้ลูกค้า เหล็กเหล็กก็อย่างหนามาดูได้ไม่กิ๊กก๊อกนะครับ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวจะลองใส่เจ้าตัวพาเลทเข้าไป ตัวพาเลทนี้มีลูกค้าถามเหมือนกัน แต่เราไม่ต้องรอให้ลูกค้าจะสั่งตรงซื้ออะไร เราสั่งมาไว้ให้เลยลูกค้าลองได้เลยครับ อย่าลืมนะครับ ผมแถมแอร์ไปให้ด้วยนะครับผมลูกค้า แถมแอร์ไปให้ด้วย เห็นไหมครับ นี่คือการใช้งานของ Quick Change อ่ะลองใช้ดู นี่เป็นไงครับผม โอ้โห สุดยอดมาก โอเคครับ ก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับผม KITARU เจ้าของเดียวกับ MultiX นะครับผมแบรนด์ใหม่เราถือกำเนิดขึ้นแล้ว แล้วตอนนี้ของลงมาเพียงแค่สอง unit เท่านั้นนะครับผม เพื่อให้ลูกค้ามาจับจองมาทดลองกันก่อน แล้วเหล็กเป็นดุ้นหนาๆอย่างนี้นะครับผม สเปคมีตัวใหญ่กว่านี้นะฮะ แล้วก็มีตัวเล็กกว่านี้ด้วย แต่รุ่นพวกนี้จะเป็นรุ่นที่นิยมที่สุด ยังไง เจอกันครับ